สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Line CookieRun Season 4 นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้มีอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ คุกกี้รสแอปเปิลนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าจะใช้เหรียญซื้อนะครับ ก็ต้องใช้ 180,000 เหรียญนะครับ แต่ส่วนภารกิจในการปลดล็อกนะนั้นนะครับ ก็คือต้อง อัพหัวใจนะครับ ให้ตันนะฮะให้เป็นเลเวล 50 นะครับ ถึงจะสามารถซื้อด้วยเหรียญได้นะครับ แต่ถ้าใครที่อัพไม่ถึงเนี่ยก็จะใช้คริสตัลซื้อตามปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับ ก่อนซื้อนะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อเดี๋ยวมาดูความสามารถก่อนนะครับ ความสามารถนะครับ ผลิตฟองผลิตเยลลี่รูปฟองตัวอักษรนะครับ ตามเวลาที่กำหนดนะครับ บางครั้งอาจไม่มีตัวอักษรข้างในนะครับ ในช่วงเวลาโบนัสนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของ คุกกี้ตัวนี้กันนะครับ คุกกี้รสแอปเปิลนะก็เหมือนกับเด็กทั่วไปนะครับ ที่เวลาเขินอายจะวิ่งหนีอย่างรวดเร็วนะครับ และเวลาหมดแรงจะวิ่งช้าลงเอง ความเร็วช่วงเริ่มต้น จึงจะเร็วกว่าปกติ ค่อยๆกลับสู่ความเร็วปกติเมื่อพลังลดลงนะครับ เมื่อเป็นคุกกี้ที่น่ารักและสดใสเปรียบเสมือนความ สดชื่นนะครับ ในเดือน 5 นะครับ ชื่นชอบฟองรูปตัวอักษรและลูกโป่งรูปแอปเปิลนะครับ มีแค่คุกกี้นี้เท่านั้นที่จะมีเยลลี่ลูกโป่งปรากฏขึ้นนะครับ แล้วเข้าสู่ช่วงเวลาโบนัสทำให้สามารถเล่นระเบิดความสนุกได้โดยไม่ต้องแคร์ใครนะครับ เพราะสามารถสร้างความสนุกในช่วงเวลาโบนัสเองได้ในแบบที่ผู้ใหญ่นึกไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเลย ตอนนี้ผมมีเหรียญ 120,054 เหรียญนะครับ ผมอาจจะซื้อโดยก็คือยังไม่อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวซื้อเลยนะครับ ซื้อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมไม่มีตังค์อัปเกรดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ส่วน combo นะครับ จะคู่ combo คู่กับนี่เลยนะครับ Apple กระต่าย ผมเพิ่งสุ่มมาสดๆเมื่อกี้เลย ไม่นึกว่าดวงดีมากคือสุ่มได้นะครับ ถ้า combo นะครับจะได้นะครับ คือเมื่อวิ่งผลัดนะครับ คะแนนเยลลี่ทุกชนิดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งดูความสามารถกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสมบัติแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันเลยนะครับ คงแค่นี้แล้วมั้งครับ เดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับจะมีฟองลูกโป่งนะครับ เมื่อเกจบนหัวเต็มนะครับ จะเสกเหมือนกับว่าจะมีฟองลูกโป่งมานะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมี นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ฉากหลัง bonus time ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับเหมือนกับว่าเป็นจินตนาการของเด็กนะครับ มีเฉพาะคุกกี้ตัวนี้เท่านั้นนะครับที่ฉากหลังจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใน bonus time ก็จะมี แอปเปิลให้เก็บด้วยนะครับ โอ้ย มัวมองเยลลี่ครับชนเลย โอ้ย ต้องขออภัยแป๊บหนึ่งพอดีไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับก็เลยไม่ค่อยชินด่านนะครับ สำหรับตัวเพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆกับ พจนานุกรมของพ่อมดนะครับก็คือเวลาวิ่งด้วยความเร็วแสงเนี่ย คือคะแนนก็จะพุ่งเร็วเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฉากหลังจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มีแอปเปิลให้เก็บด้วยนะครับ ที่ฟื้นคืนชีพเมื่อกี้ก็เป็นพลังของสมบัตินะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถโดยรวมนะครับสำหรับคุกกี้รสแอปเปิลนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็อยากเล่นก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ ก็ ถ้าซื้อได้เหรียญใช้ 108,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้า ส่วนวิธีการปลดล็อกโดยการใช้เหรียญซื้อเนี่ยจะต้อง อัพหัวใจให้ตันนะครับเป็นเลเวล 50 นะครับถึงจะสามารถซื้อด้วยเหรียญได้นะครับ วันนี้ก็CookieRun ก็ขอจบไว้เท่านี้กันนะครับ ว่าครั้งหน้าจะมีอะไรนั้นนะครับ ก็ติดตามก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ